รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญ อ่าเขาเรียกเหรียญขออนุญาตนะคะ เนี่ยนะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิม ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ผิวเหรียญแบบนี้เลยนะคะ ผิวเหรียญในกล้องนะคะ เหมือนจริงแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยค่ะ จัดส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินลงรักเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รักแห้งๆนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยนิ้วมือชัดเจนเลยนะจ๊ะ ขอบข้างเป็นรอยตัดตอกสวยแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ขอบข้างเป็นรอยตัดตอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้ รายการที่สองนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามจ้ะพี่จ๋า รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่านะคะ เหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบเอ่ย เนี่ยนะคะ สภาพเก่าแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญนี้เก่าๆแบบนี้เลย มันๆนะคะ ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ เหรียญนี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะพี่คะ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทอง เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีทองนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รู้แต่ว่าเป็นการหล่อเก่าๆโบราณมาแบบนี้เลย เป็นเนื้อสีทองนะคะ สวยเก่าสภาพดีเลยค่ะ ตรงใต้ฐานจะเห็นรอยขี้เบ้านะคะ ติดใต้ฐานนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รอยขี้เบ้าติดใต้ฐานแบบนี้เลย เก่าๆนะคะ รายการที่สี่นี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าค่ะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เป็นเนื้อชินเก่าๆแห้งๆนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นพระขุดสระเนื้อผงค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ มวลสารเห็นชัดเจนนะคะ มวลสารยังเห็นชัดเจนนะคะ คราบเก่าติดทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ คราบกุคราบเก่าติดทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย รายการที่นะ <coughs> รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่หก สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นรายการที่เจ็ดจ้ะ รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมปีสองสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ปีสองสี่หนึ่งเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ คราบเขียวๆนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เขาเรียกอะไรอะ คราบกุคราบเก่านะคะ คราบเขียวๆนะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นยันเขียนว่าวัดช่องแคนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการที่เจ็ดนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญใบเสมาหลวงพ่อไป เนื้อทองเหลืองเก่าๆสภาพใช้นะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญใบเสมาเก่าๆสภาพใช้ค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ตัวเหรียญหล่อเป็นเหรียญหล่อเก่าๆสภาพแบบนี้เลย รายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลย จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ จะองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะคะ องค์นี้ไม่บวกเพิ่ม รายการนี้เป็นรายการที่แปดจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่แปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้จะเป็นเนื้อกะลาค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนื้อแห้งๆเป็นเนื้อกะลานะจ๊ะพี่จ๋า เนื้อกะลานะ รายการที่เก้า สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าที่ตัวเหรียญนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ เนี่ยนะ คราบกุคราบเก่านะคะ ชัดเจนทั่วทั้งองค์ที่ตัวเหรียญเลยนะคะ เนี่ยนะ มาสภาพไหนไปสภาพนั้นนะจ๊ะพี่จ๋า มาสภาพไหนไปสภาพนั้นนะคะ ตัวเหรียญจะเขียนว่าวัดหนองกระโดนปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะจ๊ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญวัดหนองกระโดนปีสองสี่เจ็ดศูนย์ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนรายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการหนึ่งหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ตัวเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะ ตัวเหรียญสภาพเก่าเก็บขอบข้างสวยๆนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมปีสองห้าศูนย์เจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ด ที่ตัวเหรียญนะคะ จะเขียนว่าครั้งที่หนึ่ง เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญจะเขียนว่าครั้งที่หนึ่งนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย ผิวสวยนะคะ ผิวเหรียญนี่สวยเลยนะคะ เนี่ยนะ ผิวแบบนี้เลยค่ะ องค์จริงก็ผิวแบบนี้เลยนะคะพี่ขารายการนี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา รายการนี้สภาพผ่านการใช้งานมานะจ๊ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเป็นเหรียญครั้งที่หนึ่งปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ ผิวแบบนี้เลยค่ะ สีสวยแบบนี้สภาพดี รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบสามจ้ะ รายการที่สิบสามนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเนื้อสีทอง เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ สามร้อยบาทรายการที่สิบสาม เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อผงเก่าๆ เนื้อผงหนึบๆ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะ มวลสารจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ เนื้อหนึบๆเก่าๆนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่สิบสี่นี้ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบสี่จ้ะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆ สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนื้อสีเงินนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเก่าๆสวยๆแบบนี้ ตัวเหรียญนะคะ ตัวเหรียญองค์พระท่านนะคะ สวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ สวยชัดเจนมีโค้ดนะคะ ดูดีแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพสวย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้จ้ะ เส้นเหรียญสวยๆนะจ๊ะ เส้นเหรียญเนี่ยนะ เห็นเส้นเหรียญสวยๆนะคะ สภาพดีเลย เนี่ยนะจ๊ะ เนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้จ้ะพี่จ๋า มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาทมาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบไม่บวกเพิ่มเลยนะจ๊ะ สามร้อยบาทรายการที่สิบห้าพี่ๆท่านไหนนะจ๊ะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน ราคาเริ่มต้นนะคะองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน นะคะจะส่งฟรีสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะจ๊ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยจะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ เนี่ยนะแอดไลน์ขึ้นเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์จ้ะ เนี่ยนะจ๊ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะเก่าๆสวยๆเนื้อผิวแห้งๆสภาพดีใต้ฐานมีตัวเขาเรียกอะไรนะ มีตัวชอช้างตรงใต้ฐานนะคะเขาเรียกเขาเรียกหลวงพ่อเอ่อกุไหนไม่ทราบนะเนี่ยนะจ๊ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์จ้ะ เก่าๆสวยๆนะคะสภาพดีใต้ฐานมีตัวชอช้างด้านล่างนะคะ รายการที่สิบหกนี้ สามร้อยบาทนะจ๊ะสามร้อยบาทรายการที่สิบหก เนี่ยนะสามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่สิบหกจ้ะรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะเป็น พระกุนะคะพระกุเนื้อชินส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ องค์นี้นะจ๊ะไม่ทราบไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบรู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะจ๊ะ เก่าๆสภาพใช้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะเนื้อชินองค์นี้นะจ๊ะเก่าๆแห้งๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่สิบเจ็ดนะจ๊ะสามร้อยบาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามเนื้อทองแดงสภาพเก่าเลยค่ะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะปีสองห้าศูนย์สามเป็นเนื้อทองแดงสภาพเก่าแบบนี้เลยใบหน้าท่านยังพอเห็นชัดเจนนะคะเส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะเป็นยันนะคะด้านหลัง ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สวยเก่าสภาพดีนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาทจ้ารายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบเก้า เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแห้งๆนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักจ้าพี่จ๋า องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อดินแห้งๆ สภาพใช้เลยจ้ะ องค์นี้นะจ๊ะ สภาพใช้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆ ผงจุกเก่าๆนะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑเก่าๆแห้งๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้า เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้า เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดี ด้านหลังเป็นยันนะจ๊ะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นยันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมเก่าๆแตกลายงานะคะ ตัวองค์พระนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย คราบลำดำนี่คือเป็นคราบลาดำนะคะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เก่าๆแห้งๆนะคะ คราบราดำขึ้นทั่วชัดเจนเลย ทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆ มีคราบราดำด้วย รายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ สามร้อยบาทจ้ะ โอ้ย สามร้อยบาทนะจ๊ะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปนะคะทุก อี พี กันเลยราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันนะจ๊ะจัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลย รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปจ้ะเป็นรายการที่ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นยันนะคะเขียนปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่จ๋า องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังสภาพดีสภาพใช้รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทจ้ะรายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระเนื้อชินค่ะไม่ทราบกุ <coughs> พระเนื้อชินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังจะมีรอยจานยันชัดเจนเลยนะจ๊ะองค์นี้ สวยเก่าเป็นพระเนื้อชินนะคะสภาพดีไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทจ้ะรายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะเป็นพระคงเนื้อดินนะคะ พระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆสภาพดีค่ะ สภาพผ่านการใช้งานมา เป็นพระคงนะคะเนื้อดินเก่าๆแห้งๆสภาพใช้ สวยสภาพดีนะคะมวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะจ๊ะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะดำๆเลยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดหรือเนื้อเมฆสิทธิ์ก็ไม่ทราบนะคะเก่าๆดำๆแบบนี้เลยไม่ทราบกุนะคะไม่ทราบกุเป็นพิมพ์หลังหนังสือจ้ะพี่จ๋าด้านหลังจะเป็นพิมพ์หลังหนังสือสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสภาพดีสภาพสวย รายการที่ยี่สิบหกนี้ สามร้อยบาทจ้ะรายการที่ยี่สิบหกรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาพิมพ์นี้ค่ะไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกุเป็นพระปิดตาไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะ เป็นเนื้อกะลานะจ๊ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีนะจ๊ะ องค์นี้ สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดจ้ะพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อว่านบุเงิน องค์นี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อว่านบุเงินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อว่านนะคะ บุเงินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาสีด้านหน้านะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ องค์นี้ ไม่แกะไม่แยกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท พระพุทธชินราชเนื้อว่านบุเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า รายการเซตนะคะ เดี๋ยวเรามาเซตที่หนึ่งกันนะ เซตที่หนึ่งองค์ละห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ เซตที่หนึ่งองค์ละห้าร้อยบาท เดี๋ยวเริ่มจาก อ่า เริ่มจากตะกรุดนะคะ ตะกรุดสองดอกเนี้ยได้มาบ้านเดียวกันนะ เริ่มจากดอกเล็กนะคะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะ เนี่ยนะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ตัวตะกรุดก็เก่าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการต่อไป เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยจ้ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ สวยๆ สภาพดี ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ห้าร้อยบาทรายการนี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดดอกยาวนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเหมือนกันนะคะ ลงรักถักเชือกแบบนี้เลย ตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ เนี่ยนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ตะกรุด นานๆจะมาสักทีหนึ่งนะคะ ตะกรุดนะ ส่วนมากนะ ไม่ค่อยมีใครปล่อยเลยนะคะ บ้านนี้ได้มาแบบ ได้มาสามดอกนะจ๊ะพี่จ๋า ได้มาสามดอกนะ ฟุกมากๆเลยนะคะ รายการนี้ ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะ เซตของเซตที่หนึ่งนะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะไม่ทราบพิมพ์เป็นพระเนื้อนางพญาเนื้อดิน ไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นะจ๊ะเนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีนะคะเนื้อดินแบบแห้งมากๆเนี่ยนะจ๊ะดูด้วยตาเปล่านี่คือแห้งมากๆนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นจ้ะห้าร้อยบาทเซตที่หนึ่งนะจ๊ะ เซตที่หนึ่งนะจ๊ะนี่นะองค์ละห้าร้อยบาทจ้ะเซตที่หนึ่งองค์ละห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่เซตที่สองจ้ะมีอยู่องค์เดียวนะเซตที่สอง ตะกรุดนะจ๊ะ ตะกรุดนะจ๊ะ องค์นี้จะดอกยาว ลงรักนะคะลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลย น้องจะให้เห็นนะ ดอกยาวนะคะลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะสภาพสวย หัวท้ายนะจ๊ะหัวท้ายเป็นแบบนี้นะ สวยมากๆอะนะแล้วก็แบบว่าตะกรุดองค์นี้นะคะคือแห้งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องจะให้ดูเนื้อใกล้ๆนะ นี่นะคะเนื้อนะคะเนื้อนะคะ ลงรักถักเชือกแบบ โอ้โห แห้งๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลย นะจ๊ะ แปดร้อยบาทจ้ะองค์นี้นะคะมีอยู่องค์เดียวเลยนะคะตะกรุดนะองค์นี้นะคะแปดร้อยบาทจ้ะ นะคะแปดร้อยบาทมีอยู่องค์เดียวนะจ๊ะ เซตที่สองนะจ๊ะแปดร้อยบาทรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการเซตที่สาม รายการเซตที่สามนะจ๊ะเซตนี้นะคะมีอยู่สององค์นะเป็นเลี่ยมเงิน องค์ละ สองพัน นะจ๊ะองค์ละ สองพัน เริ่มจากนะคะเริ่มจากเป็นเหรียญ เป็นเหรียญไม่ทราบหลวงพ่อนะคะลงรักชาติแบบนี้เลย เนี่ยนะคะลงรักลงยานะคะเขาเรียกอะไรอะลงยาเหรอ เนี่ยนะเป็นเป็นแบบสีสีแบบนี้เลยจ้ะตัวเหรียญนะจ๊ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะพี่จ๋ามาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆค่ะดูขอบได้เลยนะเนี่ยนะดูขอบได้เลยนะคะหนาๆแบบนี้เลย นะคะองค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมเงินเป็นเหรียญนะคะเหรียญ ลงยาสีนะคะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักสภาพเก่าแบบนี้เลย เก่าแล้วสวยเลยนะคะเก่าแล้วสวยมากๆนะคะมองด้วยตาเปล่านี่คือแบบ สบายตาเลยนะ องค์นี้นะคะเป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบกุ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ สองพัน บาทนะคะองค์นี้ สองพัน บาทมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะจ๊ะ สองพัน บาทจ้ะ เซตที่สามนี้นะจ๊ะองค์ละ สองพัน บาทรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการเซตที่สี่ รายการเทสเซตที่สี่นี้นะจ๊ะมีอยู่องค์เดียวนะเซตที่สี่นะคะเป็นงาแกะแพะองค์ละองค์นี้นะคะ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย นะคะนี่คือแบบว่าถูกสุดแล้วนะ สองพันห้าร้อย นะคะเป็นงาแกะนะคะงาแกะแพะนะ งาแกะแพะคือเก่าแล้วนะคะเก่าๆแบบนี้เลย งาแกะแพะเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สวยเก่างาแห้งๆแบบนี้นะจ๊ะมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆเลยค่ะองค์นี้ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆสวยๆแบบนี้ สองพัน บาทอ่า สองพันห้าร้อย นะคะ องค์นี้นะคะมีอยู่องค์เดียว สองพันห้าร้อย จ้ะพี่จ๋ามาพร้อมเลี่ยมเงินนะคะ ตัวองค์พระแพะนะคะเป็นงาเป็นงานะจ๊ะ สองพันห้าร้อย จ้ะ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะองค์นี้ เนี่ยนะคะเซตที่สี่นี้นะคะ สองพันห้าร้อย จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหน